ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับผม ก็ผมนะครับ โรนี่ซีนะครับผม Thai Man in Australia นะครับผมก็ตอนนี้ก็ผมก็ได้อยู่กับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ก็เป็น กลุ่มคนไทยนะครับผม ที่รู้จักนะครับผมจาก thirteen Lives นะครับ Movie ก็ ดีใจมากนะครับผม แต่ก็คืนนี้ก็ได้ plan กัน มาตกปลานะครับ ก่อนที่เราจะไป camping กัน เดี๋ยวเราก็จะเอา crab pot นะครับ เอาทรายปูไปจมก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็เราก็จะมาตกปลาระหว่างรอเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปจม ชมปูกันก่อนนะ ไม่ใช่ชมปู เดี๋ยวเราจะไปจมปูกันก่อนนะครับผม ตามมานะครับผม นี่นะครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับผม ไม่ได้นอนเลยครับจ่านะครับ <laughs> นี่นะครับ crab pot นะครับของเรา นี่ครับ professional
มันชื่ออะไร
ครับก็นี่ครับ กำลังเตรียมพร้อมอยู่ครับผม
เอ็ดดี้สตาร์ครับ
นี่นะครับ Eddie Style นะครับผม ก็เราก็จะใช้ chicken นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับ นี่ครับ
ให้ผมไปลงนู้น
เดี๋ยวตอนนี้เราไปหย่อนปูกันก่อนนะครับ นี่ครับแอดดี้ไปหย่อนปูแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะโยนกันไปตรงนี้นะครับ โอ้ยตัวใหญ่นี่นะครับ
ต่อจะมาต่อแล้ว ต่อต่อเป็นต่อเนื้อใช่ไหม
นี่เรากำลังเตรียมพร้อมอยู่ใช่ไหมครับผม
ครับผม กำลังเตรียม
คือตอนนี้คิดว่ายังไงครับ เราเราจะได้ปลาใหญ่หรือเปล่ามันคืนคืนนี้
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
อันนี้คือระหว่างตานะครับ
ประมาณนั้นมันมันคืออะไรครับเอ่อขอนไม้เลยครับหรือไง
โอ้คอกดาวครับ
อ๋อก็ก็ได้ <laughs> โอเคนะครับผม
ระดับผมแล้วครับ จระเข้
<laughs>
only ครับ
ก็ตอนนี้ก็ครับผมก็เตรียมพร้อมนะครับ ก็
จระเข้จระเข้น้ำเค็ม
จัดเบ็ดนะครับก่อนที่เราจะตกปลา
จระเข้น้ำเค็ม ประมาณนี้คือ between
ครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันอีกที่นะครับ กลับมาติดตามชีวิตคนไทยในออสเตรเลียกันอีกครั้งนะครับผม <laughs> ดูว่าเราจะ ได้ปูหรือเปล่าครับผม แน่นอนอยู่แล้วครับ บรรยากาศค่ำคืนที่สวยงาม นี่นะครับ เราอยู่กันที่ คูรัมบินนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ
สี่เปิดครับ
นี่นะครับ
เปิดเลยครับ
แอดดี้ของเรานะครับสาย adventure นะครับ
หมูสู้นะ
แล้วก็ตามกันมาดูกันนะครับ จะเป็นยังไง
หมูเปิดมา
โอเคครับผม Let's see let's see let's go have a look what we gonna get. อันนี้นะครับ น้ำก็ใสเหมือนกันนะครับผมคืนนี้ อุ้ยต้นไม้อะไรสวยมากเลย โอ้ยทวัน ลากเลื้อย เอาละครับ ลูกที่สองนะครับผม มาแล้วครับ นี่นะครับ
Fish Fishy Fish
ตรงนี้ลูกที่สามก็จะเป็นเหยื่อปลานะครับผม นี่นะครับ adventure ของเรานะครับ
You want me?
นี่นะครับ
Right there, yeah. Perfect. Right there.
ไปแล้วครับลูกที่สามนะครับ ครับก็นี่ก็เป็น อ่า crab pot ลูกสุดท้ายนะครับลูกที่สี่นะครับผม เราจะโยนกันตรงนี้นะครับ โอ้โหไกลมากนะครับ นี่ครับ เกือบถึงอีกฝั่งนึงเลยนะครับผม ดีนะครับผม นี่นะครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับผม ที่บรรยากาศน่าตกปลามากนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ ที่มีดวงดาวเต็มฟ้า นี่ มาแล้วครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับผม
พอแล้วพี่ปลาขึ้นมาแล้วข้างล่าง
ไหนไหนไหน
นี่ไงปลานี่ไง ผมบอกแล้วสติงเรย์สักตัวก็ดีครับ
เฮ้ยย่างย่างย่าง
พี่เจ้าเหรอ
ได้ได้ได้ ทำเลยทำเลยทำเลยนี่ตัวตัว
เปิดไฟเปิดไฟพี่ ไฟ โอ้โห
ฮะ เอาไว้เอาไว้พี่เพียร
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
เดี๋ยวถือให้ไหม
จะไปเอามีดก่อน Don't move.
พี่จะปล่อยเหรอ
ปล่อยปล่อยปล่อย มันใหญ่เกินไป ใหญ่ตัวใหญ่ไป ก็ยังอยู่
เกือบตาย
เกือบตายครับผม
เป็นไงบ้าง
เสร็จไปแล้วครับผม
เสร็จภารกิจนะครับจับมาแล้วปล่อยไป
ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจนะครับ
ได้ยินแค่ว่าฮะ
ครับผม ตอนนี้ก็ กำลังนะครับ ดึง crab pot นะครับ หรือไซปูนะครับ ดูว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะครับผม เอ้ยได้ตัวหนึ่งนะครับผม นี่แอดดี้ก็ส่งเสียงขึ้นมาแล้วนะครับ
ตัวใหญ่เลยมา
โอ้ยเราได้ตัวนะนี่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 นะครับผม นี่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  นี่นะครับผลงานนะครับของคืนนี้
ปล่อยเชือกกัน
ปกติเราต้องไว้กันจนถึงเช้านะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เรามี plan camping กันต่อนะครับ เราก็เลยต้อง อ่า
มากับข้าวครับ
จับขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่ได้เดี๋ยว จะเหนื่อยกันนะครับผม อืมนี่นะครับ
ใส่
นี่นะครับผม
Never let down bro.
แล้วผมลงไปทำไม
เล็กๆไม่นะครับ
This same this is
ใหญ่ๆทำนะครับผมโอ้โหตัวนี้
อ่ะพัก
Chicken frame ก็อย่างนี้แหละครับ การันตี
อืม
อืม
โอ้
อุ้ย
นี่นะครับ
แค่
โอ้ยสวยงามมากครับตัวนี้ ตัวใหญ่เลยนะครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ครับผมตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ หรือว่า อ่าอาจจะเป็นกระเทยก็ได้นะครับผม นี่นะครับ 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 นี่นะครับ
โอ้ตัวนี้โชว์โหดครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ
แต่ผมถือกล้องให้ไหม
นี่นะครับ นี่นะครับ
ไม่ต้องถือกล้องให้ผมจะได้ไหม สู้กับปู
นี่นะครับ จับขึ้นมาเลยนะครับผม
Man versus crab.
นี่นะครับ โอ้โห
เลือกเลยครับนิ้วครับนิ้ว
<laughs>
สีใสนะ
เออสีสันสดใสเลยครับ
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ค่อยอยู่ในมัดเลยอ่ะถือมาถือเลยผม
ครับ นี่นะครับผม ก็อย่าให้โดนหนีบนะครับผม เพราะว่าถ้าโดนหนีบแล้วมันจะไม่ปล่อยเลยนะครับ จนกว่าฟ้าจะร้องแดดจะออกนะครับ ถึงจะปล่อย แต่ก็ทางที่ดีนะครับ อย่าไปจับนะครับ วางดีกว่า เดี๋ยวเราตามมานะครับ เดี๋ยวไปดูอ่า crab pot อันสุดท้ายนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตามมาครับผม อุ้ย ลืมไป ลงไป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 
ระวังนะครับ คัด
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปติด ติดตาม ความเคลื่อนไหวนะครับ ว่า อ่าไซปูนะครับหรือ crab pot นะครับ ลูกสุดท้ายนะครับ จะเป็น lucky last หรือเปล่านะครับผม
I haven't seen anything yet. Oh, nothing ครับ
อ๋อยังไม่มีอะไรครับตอนตอนนี้ครับผมก็ ไม่เป็นไรครับผม
มีอะไรครับ Next time ครับ
รอบ ครับ next time รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวเรามาจัดการใหม่นะครับผม <laughs> จบภารกิจเพียงเท่านี้นะครับผม <laughs> ครับผม ปกติจะเป็นที่ประจำนะครับ ของเอ็ดดี้นะครับ แต่เมื่อคืนเมื่อ เอ่อ คืนก่อนหน้าเขาก็มาล่ากัน ไปหลายตัวแล้วนะครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวเรามีนัดกันต่อนะครับ Camping พรุ่งนี้นะครับผม <laughs> ก็สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ยัง นอนบ้านแอดดี้นะครับผมคืนหนึ่ง แล้ว หลังจากที่เราไปตกปลากันมาเมื่อคืนนะครับผม ก็ เดี๋ยววันนี้เราก็ ไปหาที่ camping กันต่อนะครับ
ก็ระยะทางจาก ที่ผมอยู่นะครับ Brisbane North ไป Gold Coast ก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ และตอนนี้ก็เราก็กำลังออกเดินทางไปอีกประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะไปหาแคมป์นะครับ ก็เราก็ไม่ได้ plan กันล่วงหน้า แต่ก็เป็น อีกประสบการณ์หนึ่งนะครับที่ น่าค้นหานะครับผม ก็นี่แหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง ชาวไทยนะครับที่อยู่ในโกโค้ดนะครับ และตอนนี้เราก็ มาถึง Hinze Dam นะครับ ก็ทำการ survey สถานที่กันก่อนนะครับผม
ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็มาหาที่ camping กันนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Hinze Dam นะครับ ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะแคมปิ้งตรงไหน หาพื้นที่ก่อนนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวตามกันมานะครับว่าเราจะได้ location ตรงไหนนะครับผมตามมานะครับผม ครับผม ก็ในตอนนี้เราก็ เจอที่แคมป์แล้วนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็น ที่แคมป์นะครับหนึ่งคืนนะครับคืนนี้ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม ปกติก็ต้องจ่ายตังค์นะครับผม แต่ว่า ตอนนี้ก็เป็นแคมป์ปกตินะครับผม แล้วก็ตามมาดูครับว่าข้างในจะมีอะไรมั่งครับผม นี่นะครับนี่ก็เป็น ยังไม่ได้กางเลยครับเต็นท์นะครับเดี๋ยวค่อยกางนะครับ ครับผม ครับผม นี่นะครับ แอดดี้นะครับ นี่ครับต้มเนื้อนะครับ สูตรแอดดี้นะครับผม นี่วัยรุ่นกำลังกินอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นอีกเต็นท์นึงครับ กลาง ครับผมก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็เป็น เอ่อค่ำคืนหนึ่งหนึ่งนะครับที่ สนุกนะครับผม
ทำไมสั้นนะครับ
<laughs> ก็ตอนนี้ก็หลังจากที่ กินอิ่มกันหมดแล้วนะครับแต่ก็เราก็ยังกินกันเรื่อยๆนะครับผมนั่งกันเรื่อยๆนี่ครับตอนนี้ก็ มาร์คครับก็กำลัง cook อยู่ครับผมตอนนี้แอดดี้ก็ cook กันมาแล้วนะครับ ก็ นี่ครับสภาพ ตอนนี้นะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับก็หนึ่งคืนนะครับผม ผม
โทษนะครับ
ก็
มีคำถามครับ
คำถามครับผม
เพื่อนคุณเป็นอะไรครับ
อ่าตอนนี้นะครับผม คือ
อ๋อ
<laughs> โอเคไหมครับโอเคไหมครับ
เขาคุยกับผมอยู่เหรอ
เออใช่คุยอยู่นานแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ คุยอยู่ตั้งนานแล้วพี่คุยประมาณเกือบไปยี่สิบหน้ากระดาษแล้วเนี่ย
โทษโทษโทษ ผมกำลัง กำลังรับนะ
ก็นะครับก็ตอนนี้นะครับ
โอ้โห
พูดอะไรวะ
ก็
เออ
เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับผมที่ก็ หาซื้อไม่ได้นะครับจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็ เราก็ต้องมาค้นหาเอาเองนะครับผม
You think fishing's rubbish? No. Why?
Red.
Over? Do you think fishing's rubbish?
Let's see that then. It's like red.
How's the camping trip?
Good.
Your first time?
Yeah.
How much do you like it?
A lot. ten out of ten.
ten out of ten.
Have ten?
one hundred out of ten.
Yeah?
One hundred ten, okay.
Would you like to come again?
Yes.
Good. Good answer.
Okay.
Good answer.
What's your What's the best part about camping?
Um, playing and fishing. Playing and fishing.
Playing and fishing?
Yeah. Yeah.
Being with friends?
Yeah. Yeah.
Nice. Wait for summer so you can go for a swim.
Okay.
So you're gonna be here until next summer. <laughs>
Wait, are we going so in summer?
ก็ อ่า Camping ก็ได้เสร็จสิ้นไปไปเป็นที่เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ หลังจากนั้นเราก็มีอาการหิวนิดหน่อยครับ เดี๋ยวก็อ่าแอดดี้นะครับแอดดี้ก็แนะนำร้านอาหารนะครับ ก็ไทยทานิกนาแรงนะครับ ผมก็อยู่ที่อัลเบิร์ตเซ็นเตอร์นะครับ ใครแวะผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับ ช่วยเก็บขยะด้วยนะครับผม <laughs> ตามมาแล้วครับผม
ครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้แวะเติมพลังกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกลับบ้านกันนะครับผม แล้วผมก็ต้องเดินทางต่อนะครับ กลับไปบริสเบนนะครับ
โอ้ย นี่
มาแล้วครับ กะเพรานะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับได้มาแล้วครับผม ผัดกะเพรานะครับ นี่ พร้อมมาแล้วครับ
ผัดกะเพราอะไรครับ
ผัดกะเพรากุ้งปลาหมึก
เราจะลงท้องแล้วนะครับ
กุ้งปลาหมึกนะครับ นี่ไข่ดาวเนี่ยโอ้ย คิดถึงบรรยากาศที่บ้านเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับชิมดูครับผมอร่อยไหมครับอร่อยมากครับผม อืม อืม เอาเลยครับผม อร่อย
<laughs>
อืมส้มตำส้มต
อันนี้มีอะไรอันนี้อันนี้แนะนำจานนี้หน่อย
ำนี่ส้มตำครับโอ้ย นี่นะครับโอ้ยตำไทยนะครับ คิดถึงที่บ้านนะครับนี่ครับ
มีตำถาดไหมอ่ะ
ทำทานไหมเหรอ อือหืออร่อยมากนะครับ
โอ้
อืมกินเลยฮะ
น้ำแตก ดูนะน้ำแตก
อืม อร่อยครับผม
อ่าเอาเลยครับผมนะ
ครับผม
อ่า ว่าพักเบรกกินกันก่อนแล้วกันเนาะ
อืม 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 เออผ่านผ่านผ่าน
เฮ้ยเยอะวะ มันหิวอ่ะ
ผ่านผ่าน อืม
โอ้ผมครับ
อืม
ครับผม
ตำถาด
โอ้มีตำถาดด้วย
โอ้
นี่ครับเพิ่มเติมครับคือตำถาดนะครับ
แหนมครับ
ตำถาดของเรานะครับ นี่ครับ
อ้าว
ครับผมตอนนี้ก็ รถล้อพังนะครับ ก็กลับมาจากโกโคสตอนนี้ก็ชมมืออยู่ตรงทางด่วนนะครับผม ก็รอรถมารับนะครับผมเพื่อนกับ tow truck นะครับ ก็ตอนนี้ก็เศร้านะครับผมรถไปไม่ได้เลยนะครับผมขับไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า wheel bearing นะครับมันเสียนะครับ ต้องเอาไปซ่อม แต่ก็นี่นะครับ จอดอยู่ทางด่วนนะครับผม Park vehicle นะครับผมอีกวันหนึ่งนะครับ นี่นะครับตามมาดูนะครับผมนี่สภาพนะครับ <laughs> เอ่อพิเตอร์มากู Hi Robbie. Hey Ronnie. <laughs> Oh, crazy, Rob. I was like, <sighs> uh,
You're very lucky.
You know, thanks, Rob. Thank you, thank you. ครับเดี๋ยวจัดการเอารถขึ้นก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวตามมาครับ